โอเค สวัสดีครับผม เข้าสู่เลนฟารีวิวนะครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีสมัครเกม Ragnarok Zero นั่นเอง อ่า บอกกันว่าเกม Ragnarok Zero คืออะไร เกม Ragnarok Zero นั้นคือเกม Ragnarok ที่เล่น on web นี่เอง ซึ่งทางบริษัท Dream ทู เป็นผู้ผลิตขึ้นมานะครับผม แล้วก็ได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องมาจากทาง Gravity เกาหลีแล้ว ส่วนเว็บทางการของเขาก็จะเป็น H A O H A O W A N com อ่าตอนนี้สำหรับเราต้องการที่เข้าเล่นเกม Ragnarok นะครับผมก็ใส่คำว่า ro จุดไปด้วย ตรงนี้เราก็ได้มาแล้วนั่นคือเว็บ ro จุด h a o h a o w a n com นะครับผม จากนั้นเรากดคลิกเข้าไป ส่วนชื่อให้มาตรงที่มุมตรงนี้ อะไรเนี่ย โอเคไม่เกี่ยวยกเลิกไป อ่าคลิกที่คำสั่งที่สองนะครับผม แล้วก็ใส่ ไอ ดี pass ไป อ่า ไอ ดี pass ปั๊บสำหรับบรรทัดแรกนะผมจะเป็นใส่ ไอ ดี ตรงเนี้ย ไอ ดี รู้สึกว่าจะต้องมากกว่า แปด ตัว หก หรือ แปด ตัว แล้วก็ต้องมีตัวเลขอยู่ในนั้นด้วย อันที่สองคือจะเป็น password นะครับผม แล้วช่องที่สามก็เป็นการซ้ำ password ทีนึง ส่วนช่องที่สี่ก็คือใส่รหัสตามที่มันขึ้นไว้นี่เอง เมื่อใส่เสร็จแล้วก็กดปุ่มตัวใหญ่ๆด้านล่างนี้ เสร็จแล้วนี่ เมื่อถ้าสมัครได้แล้วในหน้า list server นะครับผม ตรงนี้เราจะเลือกเซิร์ฟเวอร์กันว่าเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไร แน่นอนว่าต้องเป็นสีผมตรงนี้อ่าในส่วนนี้ Ragnarok Zero นี้ที่ผมจะมารีวิววันนี้ผมจะรีวิวแค่เบื้องต้น นั่นคือวิธีสมัครแล้วก็วิธีสร้างตัวละครนี่ครับผมเมื่อเข้าไปเกมในเกมได้แล้วผมก็จะพอแค่นั้นก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไว้ถ้ามากกว่านี้ค่อยจัดการอีกทีหนึ่งแล้วค่อยรีวิวทีหนึ่งแล้วกันในข้อมูลต่างๆนะอ่าตรงนี้ก็กำลังโหลดเกมเข้านะครับผมสำหรับตรงนี้ใครหลายคนอาจจะสงสัยว่า Ragnarok website มีด้วยเหรอเนี่ย เยอะยิ่งเป็นภาษาจีนด้วยเงี้ย Copy มาหรือเปล่าตามที่ผมบอกไปในตอนแรกครับผมไม่ได้ Copy นะครับผม ทางค่าย Dream ทู นั้นได้ขอซื้อลิขสิทธิ์จากทาง Gravity เกาหลีแล้วซึ่งเป็นผู้ผลิตดั้งเดิมของ Ragnarok ในภาคไซแอนที่เราเล่นกันนั่นเอง เรามาในหน้าสร้างตัวละครนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีสองตัวละครที่เราเลือกคือเป็นโนวิททั้งคู่ แต่ว่าจะแยกเพศกันเองนั่นคือเพศชายแล้วก็เพศหญิง ในส่วนนี้ขอเป็นผมจะเลือกเพศหญิงแล้วกันนะเหมือนเดิม เพราะว่าน่ารักดี อ่า เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนี่เพศเราก็จะโหลดเข้ามาในเกมสำหรับรีวิวพวกเรื่องกราฟิก ใครที่กลัวว่ามันจะเหมือนแล็กหนึ่งหรือเปล่าภาพจะสวยไหม อะไรจะแตกต่างหรือเปล่าไม่ต้องห่วงครับผม จากที่ดูแล้วก็ไม่แตกต่างจากแรกหนึ่งเท่าไหร่เพียง อาจจะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ พวกวิธีเล่นให้เหมาะสมกับเว็บมากขึ้นนั่นเอง ตัวละครโนวิดนี้จากที่เห็นจะมี action แตกต่างจากภาคหนึ่งแล้วก็กราฟิกด้านหลังซึ่ง สวยงามมากขึ้นนั่นเอง อ่า ประเดิมมาแรกเราคลิกไปที่ธงเลยนะครับผมซึ่งตาม quest ไป เราก็จะเริ่ม quest ขึ้นมา ซึ่งเป็น quest เบื้องต้นที่เราต้อง เจอกันทุกคน อ่า จากนั้นก็ทำตาม quest ไปนะครับผม แล้วก็ กดเดินไปเรื่อยไปหาสาวน้อยที่เรียกเราตะกี้นี้ อ่า แล้วก็มาเจอกับกอบบิน อ่า เราก็จะ ฆ่ากอบบิน แต่เสียดายอยู่ตรงที่ว่า monster ตัวแรกที่เราฆ่านั้นไม่ใช่โปลิงเป็นกอบบินนี่เอง อ่า เมื่อคลิกแล้วเราก็จะเห็น เอ็น พี ซี ที่มีเครื่องหมาย question mark อยู่แล้วกดคลิกเข้าไปนะครับผมเพื่อพูดคุยและทำ quest ต่างๆ อ่า ในส่วนนี้จะเห็นช่องขึ้นมาตรงนี้ บอกไว้ก่อนเลยว่ามันคือช่องใส่ชื่อเรานั่นเอง ตรงนี้เราก็ต้องใส่ชื่อของเราไป อ่า ชื่อต้องการตรงนี้ ไม่เกินหกตัวอักษรนะ อ่า อ่า ผมใส่เนี้ยกัน โอเคนะ จากนั้นชื่อเราก็จะขึ้นมาละ แล้วเราก็ตามตัว เอ็น พี ซี เราไป เราก็จะมาที่หน้าโหลดแมปอีกครั้งหนึ่ง อ่า เราจะเข้ามาสู่ในเมืองแล้ว ในส่วนนี้ก็ขอจบรีวิวการสมัครเกมแล้วการสมัคร อ่า การสร้างตัวละครไว้แค่นี้กันนะครับผม ส่วนใครต้องการข้อมูลมากกว่านี้ก็ลองเล่นเองเดี๋ยวกัน อ่ะ ผมจะบอกคร่าวๆไว้ก่อนแล้วกันนะ ในส่วนด้านขวาที่ผมชี้นั้นคือเป็นส่วนของ quest ซึ่งระบบ quest เกมนี้คือจะเป็นระบบ auto move เราคลิกปุ๊บมันจะ auto เดินไปให้ทันทีเลย อันในส่วนนี้ที่มีขึ้นอยู่ตรงกลางนี้เมื่อเราคลิกแล้วมันก็คือปลดล็อก skill นั่นเอง อ่า เราก็ได้มาแล้วหนึ่ง skill สำหรับโนวิดตรงนี้ภาพอาจขึ้นช้าหน่อยเพราะว่าเน็ตกากครับผม ตรงนี้จะมีขึ้นอยู่สองอัน ส่วนอันที่สองนะผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคืออะไร อ่า มาส่วนตัวนี้ครับผมจะเป็นคีย์ลัดที่เขียนว่าตัว B นั่นคือช่อง Inventory หรือช่องเก็บของเรานั่นเอง ในส่วนนี้ช่องแรกนั้นจะเป็นเก็บพวกอาวุธต่างๆ แล้วก็ อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ เครื่องสวมใส่ อ่า ช่องที่สองจะเป็นพวกเก็บแร่แล้วก็ของใช้ต่างๆ พวกยาอะไรเป็นต้น ส่วนช่องที่สามและสี่ผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นอะไร เรามาดูในส่วนแท็บที่สองบ้างครับผม ที่เป็นรูปเสื้อตรงเนี้ย นั่นคือหมายถึง ช่องที่เอาไว้สำหรับใส่พวกของแฟชั่นต่างๆ อ่า บอกก่อนนะในช่องแรกเนี่ย ในช่องแรกนั้นครับผมเมื่อเราใส่ชุดต่างๆไปเนี่ยรูปร่างตัวละครเราจะไม่เปลี่ยนเราจะยังเป็นชุดเดิมคลาสเดิมต่างๆแต่เมื่อเราในช่องเนี้ยเราใส่ของในช่องพวกนี้ไปเนี่ยของมันจะเปลี่ยนตามเพราะตรงนี้คือชุดแฟชั่นต่างๆซึ่ง ชุดใส่กับชุดแฟชั่นนั้นแยกกันแล้วมี status แยก จากกันด้วยตรงนี้ก็สามารถเป็นเทพทูได้ถ้าคนขยันเติมนะครับผม โอเคตรงนี้ผมก็ได้บอกเบื้องต้นไปทั้งหมดแล้ว แต่ถ้าใครสงสัยอะไรอีกตรงเนี้ยเอาไว้เจอกันรอบหน้าแล้วกันคลิปหน้านะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ